สนิทกับเพื่อนในที่ทำงานมากเกินไป
มีข้อดีข้อเสียแบบไหนที่ควรระวัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Work Love Balance ค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์แล้วก็น้องโนบค่ะ
ค่ะ
เราสองคนจะมาชวนคุยแล้วก็ถกเถียงถึงเรื่องราวของคนทำงานและความไม่สงบสุขในออฟฟิศค่ะ
ค่ะ
สำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ พิมจะมาชวนทุกคนคุยในเรื่องที่หลายคนเนี่ยคงจะเคยสงสัย หรือว่าเคยเจอกันมาค่ะ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยมีเพื่อนสนิทในที่ทำงาน ว่ามันมีข้อดีหรือว่ามีข้อเสียที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับหลายคนยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะว่าการที่เรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานเนี่ยมันดีหรือไม่อย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนกันค่ะแล้วพี่พิมพ์ล่ะคะเคยมีประสบการณ์การมีเพื่อนสนิทในที่ทำงานบ้างไหมคะ
เคยค่ะน้องโนบคือตอนแรกๆอ่ะพี่คิดว่ามันดีมากเลยนะการที่เรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานเพราะมันทำให้แบบงานเราไม่เครียดมากจนเกินไปเหมือนเวลาเรามีปัญหาเราได้มีที่พึ่งพิงค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออสนิทได้ไม่เป็นไรแต่จนแบบว่ามันสนิทกันมากจนเกินไปอย่างเงี้ยพอมีปัญหาเรื่องงานมีความขัดแย้งเรื่องงานขึ้นมาค่ะมันเลยกลายเป็นว่าพี่เนี่ยไม่กล้าที่จะบอกความจริงให้กับเพื่อนสนิทคนนั้นนะเขารู้ว่ามันเกิดจากอะไร พอหลังๆมาค่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องเว้นระยะห่างบ้างแหละ
อืม
ค่ะน้องโนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ
เคยเหมือนกันค่ะพี่พิมพ์ตอนแรกก็คิดว่าการที่เรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆมันทำให้เรารู้สึกสบายใจมีคนที่คอยพูดคุยเวลาที่เราพบเจอปัญหาค่ะแต่พอยิ่งนานวันเข้าค่ะพี่พิมพ์เราเริ่มสนิทกันมากขึ้นเราก็มักจะนำเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานจนทำให้เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะนั่นแหละค่ะวันนี้เราเลยต้องมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการมีเพื่อนสนิทในที่ทำงาน เพื่อให้เรารับมือแล้วก็นำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม แล้วพี่พิมพ์ล่ะคะคิดว่าข้อดีของการมีเพื่อนสนิทในที่ทำงานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะพี่คิดว่าข้อดีแรกเลยก็คือความช่วยเหลือด้านอารมณ์ค่ะ
ค่ะ
พอเรามีความเครียดหรือว่ามีปัญหาจากการทำงานแล้วเรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะมีคนที่สามารถไปพูดคุยได้การทำงานความเครียดอะไรต่างๆมันก็จะลดลงการทำงานมันก็จะไม่หนักจนเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะแค่เรามีใครสักคนที่เราไว้ใจหรือให้กำลังใจก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทันทีเราคิดว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งคือการทำงานร่วมกันค่ะถ้าเราสนิทกับเพื่อนในทีมอะค่ะการประสานงานก็จะราบรื่นสื่อสารกันได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
ค่ะน้องโนบโดยเฉพาะงานที่เราต้องทำกันเป็นทีมอะค่ะการที่เรารู้นิสัยใจคอหรือว่าวิธีการทำงานของเพื่อนสนิทที่เรามีอยู่ในที่ทำงานค่ะก็จะทำให้การประสานงานเนี่ยมันรวดเร็วขึ้นประสิทธิภาพการทำงานมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะแต่ทุกคนคะอย่างที่เรารู้กันดีว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอค่ะข้อดีเนี่ยมีอยู่มากมายแล้วก็จริงแต่ว่าข้อเสียที่หรือว่าข้อที่เราต้องควรระวังเนี่ยมันก็มีเหมือนกันมีอะไรบ้างคะน้องโนบ
ค่ะ ค่ะ ข้อเสียที่เจอบ่อยก็คือการเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานนะคะจนทำให้ไม่สามารถ feedback หรือให้คำแนะนำได้เพราะว่ากลัวว่าอีกฝ่ายจะเสียใจค่ะพี่พิว
ค่ะและอีกข้อที่ควรระวังนะคะก็คือการเล่นพรรคเล่นพวกค่ะบางครั้งถ้าเราสนิทกับเพื่อนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากจนเกินไปค่ะคนอื่นก็จะมองว่าเราเนี่ยเล่นพรรคเล่นพวกจนทำให้เกิดความขัดแย้งในทีมได้อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ควรระวังมากๆค่ะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายที่ควรระวังก็คือความคาดหวังมากเกินไป เมื่อเราสนิทกับเพื่อนร่วมงานเราก็อาจจะคาดหวังว่าให้เขาช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องจนทำให้เกิดความกดดันทั้งสองฝ่ายและถ้าวันไหนที่เพื่อนร่วมงานไม่ช่วยเหลือก็อาจจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังได้
สรุปเลยนะคะการที่เรามีเพื่อนสนิทในที่ทำงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะแต่เราต้องชัดเจนในเรื่องของการแบ่งแยกนะคะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวค่ะเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์เนี่ยส่งผลกระทบต่อการทำงานในระยะยาวค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ